สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาชมเจ้าคันนี้ครับ Hilux Revo นะฮะตัว Rocco ครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับว่ามีออปชั่นอะไรเปลี่ยนแปลงกันมาบ้างครับผมขอเริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากไฟหน้าแล้วกัน ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะแบบ bi-beam นะครับหนึ่งหลอดให้สองลำแสงครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เหมือนเดิมเลยนะฮะ โคมไฟด้านในของตัว Rocco เนี่ยจะเป็นสีแบบสีเงินนะสีเงินเข้มนะครับอยู่ภายในโคมนะครับซึ่งแตกต่างกับรุ่นปกติที่เป็นโครเมียมนะฮะเราจะเห็นได้นะครับ detail ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับก็มีสัญลักษณ์ Hilux อยู่นะฮะ ตัวดีไซน์ด้านหน้าก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับตัวเบ้าไฟตัดหมอกเห็นไหมเขาจะเป็นเส้นสายเดียวกับคิ้วล้อเลยนะครับ ทางด้านข้างนะครับสีดำแบบด้านนะฮะตัดกับสีเทาดำนะฮะ ด้านหน้าก็ยังมากับตัวเซ็นเซอร์นะครับกะระยะทางด้านหน้านะครับติดตั้งมาให้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะฮะ ตัวนี้เครื่อง สอง จี ดี นะ สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแรงบิดก็ สี่ร้อย นิวตันนะฮะทางด้านหน้าก็ติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับทำงานควบคู่กับ Toyota Safety Sense นะมีกล้อง panoramic view ให้นะครับสามร้อยสิบองศาทางด้านหน้านะครับ ก็ยังคงเดิมนะท่านผู้ชมที่ใช้อยู่ก็ หลักๆก็เปลี่ยนแปลงเรื่องเครื่องยนต์เนาะ เซ็นเซอร์ทางด้านหน้ามีมาให้นะครับมาถึงด้านข้างครับ ด้านข้างมาพร้อมกับล้ออลลอยลายเฉพาะของตัว Rocco อยู่แล้วนะครับสีแบบ เทาดำนะฮะตัดกับสีดำแบบ gloss black นะฮะยางก็เป็นยางขอบขาวนะ เอ ที นะครับจาก Dunlop นะฮะ สเปคตัวนี้ก็สวยงามนะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะระบบเสริมความปลอดภัยก็ระบบป้องกันล้อล็อกครับระบบเสริมแรงเบรกนะครับกระจายแรงเบรกแล้วก็ควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวมีมาให้นะครับแล้วก็ช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีให้นะครับกระจกมองข้างนะครับ สีดำออกด้านๆนะครับ กล้อง panoramic มีให้นะฮะ อันนี้ภาพรวมทางด้านข้างของตัวรถนะครับ คิ้วล้อต่างๆก็เป็นเส้นสายเดียวกับตัวรถนะครับ เสาอากาศยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับแบบก้านนะฮะ หรือเปิดสีออกดำด้านนะครับมี ระบบ smart key ให้ทั้งซ้ายและขวานะครับชายบันไดสีดำแบบพลาสติกนะครับ มีมาให้นะฮะ sport bar นะครับในตัว Rocco ก็ยังติดตั้งมาให้นะครับสีดำด้านครับตัดกับสีเทาดำนะฮะ ถังน้ำมันแปดสิบลิตรนะครับรองรับน้ำมันที่ บี ยี่สิบ นะครับแล้วก็รองรับมาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้วนะฮะ ด้านหลังก็เป็นแหนบแบบ Superflex นะครับสามชั้นนะฮะแล้วก็ ยังเป็นดรัมเบรกหลังอยู่นะฮะ Rocco เนี่ย น่าจะให้เป็น disc ไปแล้วนะฮะสัญลักษณ์ของเขานะครับ Rocco ทางด้านหลังนะครับ Superflex นะครับ Rocco ดีไซน์ทางด้านท้ายนะฮะ ไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ เส้นสายไลท์กระดิ่งเนียนตานะครับตามแบบฉบับของตัวโตโยต้านะ กันชนท้ายนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับกะระยะทางด้านท้ายแล้วก็ วัดระยะทางด้านท้ายนะครับ มือเปิดนะครับ ของ Rocco ก็จะมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับเป็นเบ้าไฟเบรกด้วยสามมีให้นะครับกล้องมองหลังมีให้นะครับ ฝาท้ายนี้มีแบบผ่อนแรงให้นะครับ ส่วนตัวกระบะด้านหลังก็ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับ liner เป็นของโตโยต้าแท้ๆนะครับพร้อม sport bar นะครับ ตัวยึดต่างๆก็เป็นโลหะนะครับดูทนทานแข็งแรงนะครับ มาดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ ล้อนะครับก็ ล้อไหลก็เป็นล้อแม็กนะครับลายเดียวกับที่ติดรถมาให้เลยนะครับ ช็อคอัพต่างๆนะครับ นี่ก็ปรับจูนมาให้แน่นหนึบนะครับ ยางอะไหล่นี่ก็ ต้องระวังหายนะครับเพราะมันเป็นล้อแม็กอาจจะต้องใช้ตัวล็อกหรือว่าถอดเก็บนะครับ มันเป็นด้านข้างอีกฝั่งนึงครับภาพรวมประมาณนี้นะสติกเกอร์ Rocco นะครับ sport bar สวยงาม ผมไปด้านในเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าออปชันเนี่ยก็ แทบจะไม่เปลี่ยนมาฮะ ด้านในเปิดมาก็จะเจออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆแผงประตูเป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีเงินนะ ก็วัสดุตกแต่งต่างๆนี่จะเป็นสีแบบ เทาดำนะครับ บริเวณนี้ก็กระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ปรับพับเก็บแบบไฟฟ้ามีให้นะครับ push start มีมาให้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัว DPF นะครับ ติดตั้งมาให้แล้วนะครับตัวกดไล่นะครับฝุ่นละอองต่างๆตรงนี้กล้อง panoramic view นะครับ Blind Spot Mirror ครับแจ้งเติมมุมอับสายตานะครับ อาร์ ซี ที เอ ครับแจ้งเตือนทางด้านท้ายมีมาให้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มาตรวัดต่างๆก็เป็นเข็มแบบเรืองแสงนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จอ ที เอฟ ที นะครับ สี่จุดสอง นิ้วมีมาให้นะฮะ ไฮไลท์ของเขาก็คือตรงนี้ครับ หน้าจอใหม่นะฮะ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แอร์ก็เป็น Dual-zone นะครับดิจิตอลนะครับ Wireless Charger มีมาให้นะครับตัวนี้ เกียร์หก speed นะฮะ มี Sequential ให้นะครับ ด้านบนก็มีกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติให้แล้วนะครับในตัว Rocco พร้อม Toyota Safety Sense นะครับ ก็ทำงานนะครับ ก็ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับพร้อมดึงพวงมาลัยกลับให้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าออโต้นะครับเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับในยามค่ำคืนนะครับแล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนทางด้านหน้านะครับแล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control นะฮะ กันชนเอ่อเตือนกันชนทางด้านหน้านะครับวัดระยะของคันหน้าให้นะฮะ ก็แบบ all speed ไหมเหรอคันนี้ไม่ all speed นะเพราะว่า ตัวนี้เป็นเบรกมือธรรมดานะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมานะครับ ทางภายนอกนี่แบบเดิมเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ รูปร่าง หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ภายในก็ได้วิทยุใหม่นะครับ ได้เครื่องยนต์แบบ Euro ไฟว์ นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ สงสัยออปชันตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่ามีรถลงใหม่ก็จะเข้ามารีวิวกันให้เรื่อยๆนะครับสำหรับช่อง J Automotive นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง J Automotive นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ที่ ส่วนใหญ่ก็จะรีวิวรถโตโยต้านะครับ และอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนติดตามมากขึ้นก็อยากจะออกไปทำด้านนอกนะครับ แต่อยากจะให้มีผู้ติดตามเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ เราจะได้มีเครดิตในการขอทำคลิปในรถรุ่นอื่นๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ